ว้ายวัดนี้เราเคยผ่านทุกคน เคยเดินไปรีสอร์ทคลองสวนพลูไปทางนี้ไปทางนี้ ว้าย ตายแล้ว โอ้ยตาย เนี่ยค่ะวราบุรีอยุธยาเนี่ยค่ะ เคยเดินเนี่ยค่ะ นะฮะไปรีสอร์ทคลองสวนพลูทางนี้สวยมาก วันนี้เพิ่งสังเกตว่านั่งรถไฟผ่านเราก็ก็ไม่รู้ทิศทางเนาะนี่สเต็กลุงหนุ่มเห็นไหมฮะนี่เดินไป ก็จะเป็นสถานีรถไฟอยุธยาแล้วก็ข้ามแม่น้ำป่าสักสะพานปรีดีไป ก็จะไปเจอ เอ่อตลาดพ่อพรหมตลาดเจ้าพรหมทุกคน แล้วก็แกงต้งแกงใต้แล้วก็ร้านเอ่อ น้องอ้วนนะฮะเย็นตาโฟบะหมี่ปลาหมึกยักษ์อ่ะบะหมี่ที่เป็นบะหมี่กุ้งยักษ์นะฮะกุ้งน้ำจืดเจ้าเจ้าแรกของอยุธยาเลยวัดกล้วยนะฮะเรายังไม่เข้าแต่วันก่อนเราเข้าวัดเกาะแก้วทุกคนจำได้ไหม นะฮะวันก่อนพาไปวัดเกาะแก้วทุกคนโอ้ยตายแล้วนี่เราได้เห็นมุมนี้ค่ะ ได้เห็นมุมนี้ทุกคนตอนนั้นเดินไปเนี่ยค่ะ นะฮะ เดินไปรีสอร์ทคลองสวนพลูยังไม่รู้ว่ามันจะไกลแค่ไหนเนี่ยค่ะจำได้ว่าป้ายตรงนี้ค่ะเขียนว่ารีสอร์ทคลองสวนพลูที่ป้ายนี้เลย เนี่ยค่ะไปทางนี้เลยทุกคน นั่นฮะ เราก็เลยได้เบอร์ติดต่อรีสอร์ทคลองสวนพลูแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นโรงแรม เออเคยมาพักเหมือนกันทุกคน ชื่อโรงแรมเดี๋ยวนะผ่านก่อนตรงนี้โรงแรมเนี่ยน่ารักมาก เป็นโรงแรมที่น่ารักที่สุดในละแวกนี้เลยโรงแรมนี้ค่ะ โรงแรม นี่ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวนะฮะอันนี้เป็นวัดพิชัยสงครามไหมฮะทุกคน นี่ค่ะ นี่นี่นี่โรงแรมเทวราชทุกคน โรงแรมเทวราชทุกคนเป็นโรงแรมที่น่ารักมากขอบอก เนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยเลยอันนี้เลยนี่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  เทวราชทุกคน โอ้เราได้ถ่ายมุมนี้นะฮะโชคดีมากๆระหว่างทางที่ได้เห็นการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงรถไฟทางรางคู่นะฮะประเทศเราพัฒนาไปไม่หยุดจริงๆถึงอยุธยาแล้วทุกคนคลิปนี้มาฝากทุกคนนะครับเรากำลังมุ่งหน้าไปเชียงใหม่แล้วก็ลำปาง อ่ามาดูกันนะฮะว่าเราจะเอาอะไรดีๆมาฝากทุกคนนะฮะทุกคนจ๋า นี่ฮะ สถานีรถไฟอยุธยา ทุกคน นะฮะนี่ฮะบรรยากาศอยุธยาพอลงปั๊บจะมีรถสองแถวรอบเมืองเลี้ยวซ้ายไปเทวราชไปในเมืองได้เลยนะฮะ
โปรดทราบที่นี่สถานี
นี่ฮะ
อยุธยา
เลิศมาก
ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ